สวัสดีครับ LeBlaC ครับ เพื่อนๆ เคยเล่น Hearthstone โหมด Battleground หรือก็เกม Backpack Battle ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมใหม่จากอดีตทีม Pro Player Hearthstone และก็เกมการ์ดอื่นๆ ที่ชื่อว่า Tempo Storm ครับ โดยพวกเขานะครับได้ให้กำเนิดเกมใหม่ของตัวเองในชื่อว่า theBazaar ครับ
Welcome to the Bazaar. This is gonna be fun.
โดย theBazaar นะครับเป็นเกมแนว Auto Battler หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นเกมจัดของเพื่อหา combo ที่ดีที่สุดและก็ไปสู้กับ monster และก็ผู้เล่นคนอื่นครับ โดยทุกอย่างนะครับมันจะเกิดขึ้นเอง auto หลังเรากดเลือกสู้ไปแล้ว gameplay มันก็จะประมาณนี้ครับ
You should know, I'm a bit of a legend on Pelago.
ใครที่ดู gameplay แบบสั้นๆที่ผมแปะไปแล้วนะครับ อาจจะงงว่ามันเกิดอีหยังขึ้นวะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยผมนิยามกับเหล่าชาวแก๊งใน Discord ว่ามันเป็นเกมที่ถ้าเราไม่เล่น เราจะดูคนอื่นเล่น ไม่รู้เรื่องประมาณหนึ่งเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก และทุกอย่างมันก็เกิดขึ้น auto ด้วย แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าเราได้ลองเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย โดยเฉพาะคนที่ชอบเกมแนวจัด deck สู้กับมอนสู้กับคนอื่น และก็ให้ทุกอย่างมันสู้เอง อย่างพวก ที เอฟ ที Backpack Battle หรือ Hearthstone Battleground เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ แต่ทีนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วรู้สึกสนใจ แต่กลัวว่าจะเล่นไม่เป็น เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบ basic ให้ครับ เพราะว่าผมเอาร่างกายไปรับมาให้แล้วครับ ตอนผมเล่นเล่นครั้งแรกแม่งก็งงเหมือนกัน ฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ applemint ร้านเติมเกมแสนน่ารักที่คอยสนับสนุนช่องของผม ไม่ว่าผมจะทำเกมบ้าอะไรก็ตาม ยังไงเนี่ย ถ้าใครเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Honkai Genshin หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับ รวมถึงเกม Steam ด้วย ก็ไปอุดหนุนเขากันเยอะๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยอยู่ใน description และนั่นก็รวมถึงเหล่า supporter ที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็คงจะเหี่ยวเฉาและก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ ขอบคุณมากๆจ้า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็สมัครกันเข้ามาได้ครับ ได้รูปลูกเต๋าสีต่างๆ เนี่ยอยู่ข้างหลังชื่อด้วยนะ เบนจามินอุตส่าห์ปั้นขึ้นมาเลย สวยอยู่เด้ สมัครกันได้ ขอบคุณจ้า ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่จะสามารถเข้าไปเล่น The Bazaar ได้ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งวันที่คลิปลงเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงพฤศจิกายนพอดี ตัวเกมเนี่ยยังเป็น closed beta ยังไม่เปิดให้ทุกคนเข้าไปเล่นนะครับ โดยใครที่สนใจและอยากเข้าไปเล่นจำเป็นจะต้องซื้อ Founder Pack จากหน้าเว็บซะก่อน โดยตัว Founder Pack นะครับจะมีอยู่ สาม ราคาด้วยกัน นั่นก็คือ สามสิบสาม ดอล หกสิบหก ดอล และก็ เก้าสิบเก้า ดอลครับ โดยรายละเอียดหลักๆแล้วนะครับ ความต่างของแต่ละระดับเนี่ยก็คือจะได้ skin ตัวละครภายในเกม รวมถึงของตกแต่งฉากอะไรพวกนี้แตกต่างกันไป แต่ว่าหลักๆก็คือสามารถเข้าไปเล่นได้เหมือนกันครับ และนอกจากนี้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อระดับไหนนะครับ นอกจากเราจะสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วเนี่ย เราจะได้โค้ดแถมมาหนึ่งอัน เพื่อเอาไปชวนเพื่อน หรือใครก็แล้วแต่ที่เราอยากจะให้มาเล่นด้วยหนึ่งโค้ดนั่นเองครับ แต่ว่าโค้ดที่เราเอาไปให้คนอื่นเนี่ยใน ไอ ดี มันจะไม่ได้ของแบบเดียวกับที่เราซื้อไปนั่นเอง มันก็คือ ไอ ดี เปล่าๆนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าใครรอได้นะครับ The Bazaar นี่จะเปิดให้เล่นฟรีในช่วงประมาณเดือนธันวาคมในแบบ Open Beta และจะเปิดแบบ Worldwide ในช่วงมกราคมกุมภาประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวเกมนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ Client ของ Tempo Storm ที่ต้องโหลดผ่านหน้าเว็บเท่านั้น ส่วนช่องทางอื่นๆนะครับ อย่าง Steam หรือการเล่นผ่านระบบ iOS หรือว่า Android นะครับ อันนี้ต้องรอดูประกาศในอนาคตกันต่อไป แต่ว่าเกมมันก็เหมาะกับการที่จะเล่นบนมือถือเหมือนกันนะ ในส่วนของวิธีการเล่น The Bazaar นะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้ว หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือปุ่ม Play แล้วก็ Collection จริงๆมันมีไอ้ The Bazaar ข้างๆเนี่ยครับ แต่ว่ามันยังใช้การไม่ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โดยส่วนของ Collection นะครับ ก็คือการเข้าไปดู skin ต่างๆ ที่เราปลดล็อกได้ระหว่างที่เราเล่นนั่นเอง ส่วนปุ่ม Play นะครับ ก็จะมี สอง โหมด นั่นก็คือโหมด Normal และก็โหมด Rank โดยโหมด Normal นะครับ จะเป็นโหมดที่เล่นได้โดยไม่เสียอะไรเลย เหมาะสำหรับเอาไว้ทดลองบิวต่างๆ หรือ combo อื่นๆ ที่เราอยากจะลอง และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นโหมด Normal ชนะ สิบ ครั้งเนี่ย เราก็จะได้ตั๋วสำหรับเล่น rank หนึ่งใบ ซึ่งนั่นก็จะไปต่อกันที่โหมด rank ครับ โหมด rank นะครับจำเป็นจะต้องใช้ตั๋วในการเข้าเล่น หนึ่ง ใบ หรือใช้แต้ม หนึ่งร้อย แล้วก็จะสามารถเข้าไปเล่นฟรีได้วันละครั้งนั่นเอง โดยวิธีการเล่นโหมด rank นะครับ ก็จะเหมือนการเล่น free battle เลย เพียงแต่ว่าของรางวัลเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดเราชนะ สี่ ครั้ง เราก็จะได้กล่อง หนึ่ง กล่อง ถ้าเกิดเราชนะ เจ็ด ครั้ง เราก็จะได้กล่อง สอง กล่อง ถ้าเกิดเราชนะ สิบ ครั้งเนี่ย เราก็จะได้ สาม กล่องนั่นเอง โดยเกมนี้นะครับ จะจบลงทุกครั้งที่เราชนะ สิบ ครั้ง หรือว่าหลอด Prestige หรือก็คือหลอดสีเหลืองๆตรงนี้หมดนั่นเองครับ ถัดมาที่หมวดตัวละครนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยในตัว Closed Beta จะมีตัวละครให้เราเล่นทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน โดยตัวแรกที่เราจะได้เล่นเลยนั่นก็คือเวเนซ่า โดยการ์ดประจำตัวของเวเนซ่านะครับจะเป็นธีมพวกสัตว์น้ำโจรสลัด เรือ อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอีก สอง ตัวนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้เพชรซื้อ ถ้าใครที่ซื้อ Founder เนี่ยก็จะได้เพชร สองพัน ซึ่งสามารถปลดล็อกทั้ง สอง ตัวได้พอดีเลย แต่ถ้าใครนะครับที่ได้โค้ดจากเพื่อนมา ก็จะต้องฟาร์มเงินเพื่อมาปลดล็อกทั้ง สอง ตัวนั่นเอง โดยอีก สอง ตัวที่เหลือนะครับก็คือพิกมาเลียนหรือก็คือพี่วัวคนนี้ครับธีมของพี่วัวนะครับจะเป็นการใช้เงินสิ่งก่อสร้าง คืออะไรก็แล้วแต่ครับที่เกี่ยวกับเงิน เรียกว่าเอาเงินฟาดหน้าชาวบ้านนั่นเอง ถัดมานะครับคือดูลี่เป็นน้อนหุ่นตัวกลมๆตัวนี้ โดยดูลี่นะครับจะเป็นธีมหุ่นยนต์ ซึ่งในการทำ deck ของดูลี่นะครับขึ้นอยู่กับแกนพลังงานที่เราเลือกมาตอนแรกนั่นเอง ส่วนในอนาคตนะครับก็จะมีตัวละครเพิ่มเข้ามา หนึ่ง ตัวทุกๆ สาม เดือน ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะสามารถเจอตัวละคร สาม ตัวนี้ได้ภายในเกมนั่นเอง ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยตัวเกมจะให้เราเลือกไอเทมเริ่มต้น หนึ่ง ใน สาม ชิ้น และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาไอเทมเพื่อมาประกอบเข้าด้วยกัน เกิดเป็น combo ใหม่ๆ หรือแบบที่เราต้องการผ่านการซื้อจาก เอ็น พี ซี สู้กับมอน หรืออีเวนต์ต่างๆ ที่เราจะเจอภายในเกมนั่นเองครับ โดยตัวไอเทมนะครับจะแบ่งออกเป็น สาม ขนาดนั่นก็คือเล็กกลางใหญ่ โดยขนาดเล็กนะครับจะมีขนาด หนึ่ง ช่อง ขนาดกลางมี สอง ช่อง ขนาดใหญ่มี สาม ช่อง โดยตอนเริ่มต้นนะครับเราจะสามารถวางไอเทมได้เพียงประมาณ สี่ ช่องเท่านั้น และหลังจากเรา level up ไปประมาณหนึ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย ซึ่ง process ของมันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเต็ม สิบ ช่องนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องวางแผนการจัดวางไอเทมให้ดีๆ และก็คอยสับเปลี่ยนไอเทมจากกล่องสมบัติของเราตรงข้างๆ ตรงนี้ ซึ่งถัดมานะครับให้ดูตรงนาฬิกาข้างๆนี้ครับ ใน The Bazaar นะครับจะแบ่งออกเป็น หก ชั่วโมงภายใน หนึ่ง วัน ซึ่งใน หก ชั่วโมงนี้ทุกๆ ชั่วโมงก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราเลือกเล่น ไม่ว่าจะเป็นซื้อของจากร้านค้า เข้าไปสำรวจถ้ำต่างๆ หรือว่าทำงานที่ท่าเรือ ไม่ก็รับของกันมาตรงๆเลย โดยส่วนใหญ่นะครับ ชั่วโมงแรกแล้วก็ชั่วโมงที่สองเนี่ยก็จะเป็นอีเวนท์ที่ผมบอกไป ส่วนชั่วโมงที่สามนะครับก็จะเป็นการสู้กับ monster โดยตัว monster นะครับแต่ละตัวเนี่ยจะมีเลเวลที่แตกต่างกัน ซึ่งยิ่งเลเวลสูงก็จะให้ผลตอบแทนที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับ monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีไอเทม drop ที่ตายตัว รวมถึงยิ่งจำนวนวันผ่านไปเยอะเท่าไหร่ monster ก็จะยิ่งเลเวลสูงขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ถัดมาชั่วโมงที่สี่นะครับก็จะกลับไปเหมือนกับชั่วโมงแรก ส่วนชั่วโมงสุดท้ายของวันนะครับจะเป็นการสู้กับผู้เล่น โดยตัวผู้เล่นนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นการสู้แบบ real time แต่ว่ามันจะเป็นผู้เล่นที่ผ่านช่วงเวลานั้นๆมาแล้ว หรือจะเรียกว่าเป็นผีที่ค้างไว้ก็ได้ครับ สมมุติให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะบังเอิญได้สู้กับตัวละครผมก็ได้ แต่ตัวละครนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่ผมเล่นไปแบบ real time แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ผมเคยผ่านช่วงเวลานั้นๆมาแล้ว และเมื่อเพื่อนๆจัดการตัวละครของผมได้ไอ้ตัวละครนี้บิวอันนี้มันก็จะหายออกไปจากเกมนั่นเอง และเมื่อเราเล่นครบ หก ชั่วโมงนะครับ มันก็จะขึ้นวันใหม่ ซึ่งเมื่อขึ้นวันใหม่เนี่ยเราก็จะได้เงินขึ้นอยู่กับ income ของเรา โดยสามารถดูได้จากเลขบวก ตรงนี้ นอกจากนี้นะครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง แต้มในทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงครับ และเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเก็บสะสม อี เอ็กซ์ พี จนครบ เลเวลของเราเนี่ยก็จะอัพนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อ level up นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สาม choice ด้วยกัน ถัดมานะครับคือ keyword สำคัญภายในเกม คือถ้าใครที่เล่นเกมการ์ดมานะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจได้เวลามี keyword สำคัญพวกนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับ mechanic ประเภทต่างๆ ของการ์ดแต่ละใบ ใน theBazaar ก็เช่นกันครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะมาช่วยให้คนที่อาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย ง่ายๆก็คือจำ keyword พวกนี้ไว้ครับ เวลาเห็น keyword พวกนี้ในการ์ดก็จำไว้ว่าการ์ดพวกนี้จัดอยู่ในประเภทอะไร และมีความสามารถอะไรจำง่ายๆครับ เห็นแค่พวกนี้รู้เลย แต่จะให้ง่ายกว่านั้นนะครับ เวลาที่เราชี้ไอเทมใบต่างๆเนี่ยหรือพวก skill ถ้าเกิดไอเทมใบนั้นๆ หรือ skill มันส่งผลกับของในช่องของเรา ของพวกนั้นมันก็จะเป็นกรอบสีฟ้านั่นเองครับ มาเริ่มกันที่ keyword ชุดแรกกันก่อนนะครับ โดย keyword ชุดแรกพวกนี้นะครับ ผมจะขึ้นบนจอเร็วๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้สำคัญอะไรหรอกครับ จริงๆ มันจะแบ่งแค่ประเภทว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยเป็นไอเทมประเภทไหน เป็นอาวุธหรือเปล่า เป็นสิ่งก่อสร้างไหม เป็นเพื่อนไหม เป็นยานพาหนะหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นปลาเฉยๆ ไม่ก็เครื่องมือ แต่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันอาจจะดูไม่มีอะไรมาก แต่อย่านิ่งนอนใจไปนะครับ เพราะการ์ดบางใบ อย่างปิรันย่าอย่างเงี้ย ดูยังไงก็เป็นการ์ดประเภทปลา แล้วก็จัดอยู่ในหมวดหมู่เพื่อนแน่ๆ ที่ไหนได้เป็นอาวุธนะครับ ถัดมานะครับคืออีกหนึ่งหมวดหมู่สำคัญเลยที่คนเล่นครั้งแรกน่าจะงงกันตาแตกแน่นอน นั่นก็คือ ammo หรือก็คือกระสุนนั่นเองครับ ไอเทมที่มี keyword ammo นะครับ มันจะมีจุดอยู่ตรงข้างล่างการ์ดนะครับ พวกนี้ก็คือจำนวนครั้งที่ไอเทมอันนี้จะสามารถใช้ได้นั่นเอง ถ้าเกิดกระสุนหมดไอเทมก็เป็นหมันครับ ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องตามหา skill หรือก็ไอเทมเสริมอื่นๆ เพื่อมาเติมกระสุน หรือก็แล้วแต่การ์ดบางใบก็จะมีความสามารถพิเศษเมื่อครบเงื่อนไขก็จะเติมกระสุนอะไรประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับเป็น keyword ที่เกี่ยวกับการต่อสู้เป็นหลักหรือประเภทของความเสียหาย โดย keyword แรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ Health หรือ Max Health แปลตรงตัวก็คือพลังชีวิตกับพลังชีวิตสูงสุดนั่นแหละครับ ถ้าเห็น keyword พวกนี้มันก็จะเกี่ยวกับพลังชีวิตของเรานั่นเอง ถัดมาคือ Heal ครับ โดย keyword นี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับการ์ดหรือไอเทมที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเรานั่นเอง สังเกตง่ายๆนะครับที่การ์ดจะเป็นเขียวอ่อน อันนี้ซึ่งจะแตกต่างกับ keyword Recovery นะครับ ซึ่ง Recovery เนี่ยจะเป็นบวกเลขต่างๆ อยู่ข้างหลังเลือดเรานะครับ โดยมันจะขึ้นทุกๆวินาทีนั่นเอง ถัดมานะครับคือ Shield หรือก็คือโล่ โดยแต้ม keyword Shield นะครับจะมีสีเหลือง สังเกตที่การ์ดหรือไอเทมแบบนี้นะครับเป็นสีเหลือง โดยความเสียหายส่วนใหญ่นะครับจะต้องผ่าน shield ก่อนถึงจะไปเข้าเลือดนั่นเอง ถัดมาคือความเสียหายปกติ หรือก็คือตัวหนังสือสีแดงครับ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นความเสียหายปกติไม่ว่าจะอยู่ในไอเทมหรือการ์ดประเภทไหน สังเกตง่ายๆครับ มันจะมีตัวหนังสือสีแดงอยู่ โดยความเสียหายนี้นะครับ จะโจมตีเข้าโล่ก่อน แล้วไปเข้าเลือดทีหลังครับ ถัดมานั่นก็คือ Crit Chance ครับ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดี ก็คือโอกาสการติด Critical นั่นเอง ซึ่งเมื่อติด Critical ภายในเกมนี้นะครับ มันก็จะแรงขึ้น สอง เท่าง่ายๆครับ ถัดมานะครับคือ keyword Burn หรือก็คือติดไฟไหม้นั่นเองครับ โดย Burn นะครับจะทำความเสียหายทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที และแน่นอนครับว่าความเสียหาย Burn เนี่ยจะต้องผ่านโล่ก่อนเป็นอย่างแรก และนอกจากนั้นนะครับความเสียหาย Burn เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ คือเพื่อนๆจะต้องค่อยๆ stack มันไปเรื่อยๆ อย่าให้มันลดลงนั่นเอง แต่กลับกันนะครับ keyword ถัดมานั่นก็คือ poison หรือก็คือติดพิษครับ โดยพิษนะครับจะต่างจาก burn ตรงที่จะสร้างความเสียหายทุกๆวินาที แต่ความพิเศษของมันก็คือความเสียหายพิษเนี่ยจะไม่ลดลงครับ และยิ่งไปกว่านั้นมันไม่สนโล่ครับ เข้าเลือดเพียวๆ ของดีเด้อ ถัดมาคือ cooldown ครับ โดยไอเทมภายในเกมนี้เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ cooldown ของมันเนี่ยไหลจากข้างล่างขึ้นไปจนสุดข้างบนการ์ด และเรานะครับก็จะสามารถลด cooldown รวมถึงทำให้การ์ดแต่ละใบเนี่ยร่ายเร็วขึ้นด้วย keyword ต่อไปนี้ครับ อย่างแรกเลยคือ Haste ครับ Haste เนี่ยจะทำให้ไอเทมใบนั้นเนี่ยมี cooldown ที่เร็วขึ้นแบบเท่าตัว ถัดมานะครับคือชาร์จ โดยชาร์จนะครับจะเร่งให้ cooldown เร็วขึ้นตามจำนวนวิที่การ์ดใบนั้นๆเนี่ยมี keyword ว่าชาร์จกี่วินาที และแน่นอนนะครับเมื่อมี keyword ที่เพิ่มความเร็วของ cooldown ไอเทมแล้ว มันก็จะต้องมี keyword ที่ทำให้การ์ดของเราช้าลงเช่นกันครับ โดย keyword แรกนะครับก็คือ slow ก็ตรงตัวเลยครับ การ์ดใบไหนที่โดน slow เนี่ยก็จะช้าลงครึ่งหนึ่ง keyword ถัดมานะครับคือ freeze หรือก็คือถูกแช่แข็ง ทีนี้จะถูกแช่แข็งนานแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถูกการ์ดใบไหนใช้ keyword แช่แข็งใส่เรา และการ์ดใบนั้นมันเขียนว่า freeze กี่วินาทีนั่นเองครับ สรุปแล้วนะครับ theBazaar เนี่ยเป็นเกมจัด deck ที่มีลูกเล่นหลากหลายมากๆ และก็บิวที่แต่ละครั้งเรียกว่าแทบจะไม่ซ้ำและเราค้นพบ combo ใหม่ๆได้เรื่อยๆเลย แต่ยังไงซะนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ที่ความเข้าใจของเพื่อนๆด้วย เพราะว่าบางครั้งไอเทมบางอย่างถ้าเราไม่เข้าใจมัน มันก็จะแสดงผลได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง อย่างไอเทมบางอันนะครับต้องวางไว้ตรงกลาง บางอันต้องวางไว้ซ้ายสุด บางอันต้องวางไว้ขวาสุด ยังไงก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับ theBazaar มันดูน่าเล่นไหม หรือว่ามันดูยากไป ยังไงก็ลองคอมเมนต์แชร์กันดูได้นะครับอ้อถ้ามี combo เจ๋งๆ ก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ ที่สำคัญฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า